ส่งมอบรถส่งมอบความสุข วันนี้ส่งมอบรถยนต์ Honda City Hatchback รุ่น S Plus ให้น้องบีมค่ะ เรามาดูบรรยากาศในการส่งมอบกันนะคะ ตอนนี้ก็กำลังอธิบายเอกสารเกี่ยวกับการรับรถ อธิบายค่าใช้จ่ายวันรับรถนะคะ แล้วก็วิธีการใช้งานกุญแจ หลังจากนั้นเราก็จะมาอธิบายการใช้งานที่ตัวรถนะคะ บรรยากาศในการรับรถก็อบอุ่นมากๆ ค่ะ น้องบีมและครอบครัวน่ารักมากๆ เดือนก็ขอขอบพระคุณน้องบีมที่ไว้วางใจให้เดือนดูแลตลอดการออกรถยนต์ Honda คันใหม่คันนี้นะคะ เดือนขอให้รถคันนี้นำพาแต่สิ่งดีๆ มาให้น้องบีมและครอบครัว เดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้ปลอดภัยตลอดเส้นทางการเดินทางนะคะ ขอบพระคุณมากๆ ค่ะ คันนี้ใช้แคมเปญ Double Smile Plus นะคะ ผ่อน 7 ปีแรกค่างวดจะอยู่ที่ประมาณ 6,500 บาทนะคะ แล้วก็เราสามารถปิดยอดได้เลย หรือสามารถขยายผ่อนชำระต่อได้อีก 2 ปี 24 งวดค่ะ ของแถมจัดหนักจัดเต็มเหมือนเดิม สนใจข้อมูล หรือดูรถเพิ่มเติม อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติม โทรหาเดือนได้เลยนะคะ 0961493264 ค่ะ หรือทักอินบ็อกซ์มาได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ